กินเที่ยวตามรอยวิถีเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ นะครับผม ก็พอดีไปเทศน์หมายจันเจ้ามา ก็เลยขับรถผ่านหญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวก็เป็นภาษาพื้นบ้านของที่บ้านเนาะ หญ้าดอกขาว ทุกคนคงจะงงละ <laughs> ว่าหญ้าดอกขาวคือหญ้าแบบไหนเนาะ หญ้าดอกขาวก็คือ นี่ เหมือนว่าถ้าคนไม่รู้แบบสรรพคุณเนาะ ก็อาจจะคิดว่าเป็นแบบเป็นพืช เป็นต้นไม้ใบหญ้าทั่วไปที่บ่มีประโยชน์เนาะ ก็เมื่อก่อนก็รู้ว่าใบมันห้ามเลือดได้เนาะ หญ้าดอกขาวเนี่ย หรือว่าต้นสาบเสือนะทุกคนนะ ชื่ออย่างเป็นทางการเนาะ ต้นสาบเสือเนาะ ก็ใบมันห้ามเลือดได้เนาะ แต่เมื่อก่อนก็มันเทคโนโลยีอย่างมันก็เข้าถึงยากเนาะ ก็เลยแบบรู้อยู่แค่นั้น แล้วก็บ่ได้แสวงหาความรู้ต่อเนาะ ใบก็มีประโยชน์ ต้น ลำต้น ราก เอาเป็นว่าทั้งต้นเลยเนาะ ตั้งแต่ราก ใบ แล้วก็พวกกิ่งก้านสาขา แล้วก็ดอก มีประโยชน์เยอะมาก บำรุงหัวใจ ระบบหมุนเวียนโลหิตเนาะ อู้ เยอะมากเนาะ ก็ข้อมูลอาจจะ ณเดชน์อาจจะจำได้ไม่หมดเนาะ แต่ว่ามันเยอะมาก ไปศึกษาดูใน เขาเรียกอะไร ใน Google เนาะ ก็สรรพคุณเยอะมาก วันนี้ก็เลยว่าจะลองดูเนาะ แต่กลิ่นมันบ่ค่อยโสภาเท่าใดนะ <laughs> หญ้านี่นะ ต้นสาบเสือนี่นะ กลิ่นบ่ค่อยโสภา แต่ว่ามันเยอะมากเนาะ มีให้เห็นทั่วไปเนาะ ตามท้องไร่ปลายนาเนาะ นู่น ก็เยอะมากครับ ช่วงนี้มันก็ ดอกมันก็จะเริ่มแก่แล้วเนาะ มองอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่าแดดมันจ้าเนาะ นี่ ก็เดี๋ยวว่าจะลองเอาไป ต้องเอาไปล้างแล้วก็ตากแห้ง ต่อสุขภาพก็จะลองดูนะครับผม ก็เอาไปล้างแล้วก็ตากแห้งแล้วก็เอามาต้ม ต้มกินเหมือนชานะ เห็นพี่น้องทางเพื่อนบ้านนะ เขามาต้มกินเหมือนชาเนาะ ก็เลยเข้าไปศึกษาข้อมูลดู เออ มันมีประโยชน์ครับผม มันมีประโยชน์จริงๆ ครับผม ก็เลยเอามาแชร์เนาะ มาแชร์แบ่งปันความรู้ หลายๆ คนอาจจะรู้แล้วเนาะ แต่ว่าแถวๆ บ้านก็มีญาตินะ ญาติก็เอามาต้มแล้วก็แนะนำอยู่ แต่ว่าตอนนั้นก็บ่ได้สนใจนะ ไม่สนใจ แล้วก็เลยว่าวันนี้มาเจอก็เลยเอาไปนิดหน่อย ลองดู ก็เก็บเอาไปนิดหน่อยเนาะ นี่ เก็บมานิดหน่อยนี่ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่ของขวัญวันปีใหม่เด้อ <laughs> นี่ก็เก็บมานิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะลองเอาไปต้มดู เอาไปตากแห้ง จะตากให้หมดเลยเนี่ย ทั้งก้านแล้วก็ใบเนาะ เอาไปล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาตากแห้ง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะลองดื่มลองกินดูเนาะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน แล้วก็กินแล้วรู้สึกจะใดพ่อง แล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดต จะมาบอกให้ทุกคนรู้เนาะ ว่ารสชาติเป็นแบบไหน แต่ว่าไอ้ต้นเนี้ยกลิ่นมันแบบ กลิ่นมันบ่หอมเลยละ <laughs> กลิ่นมันบ่หอมเลยเนาะ มันจะขิวๆ หน่อยนะ ใบมันนะ แต่ว่าสรรพคุณทางยามีเยอะมาก คอยติดตามให้กำลังใจเด้อว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวณเดชน์ลองกินดูก่อน เดี๋ยวณเดชน์จะเป็นหนูลองยาก่อนเนาะ ว่าเป็นรสชาติแล้วก็กินแล้วอาการเป็นแบบไหน ถ้าดีขึ้น ไอ้พวกนี้มันถ้าเป็นสมุนไพรมันคงจะส่งผลระยะยาวนะครับ เราต้องกินไปเรื่อยๆ คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็เดี๋ยวจะลองกินดู แล้วก็เดี๋ยวจะหาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวเอามาโพสต์ เอามาแปะ เอามาให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าสรรพคุณตั้งแต่รากยันใบยันดอกเนี่ย เป็นแบบไหนเนาะ โอเค ก็มาแชร์เพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับณเดชน์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปตวยนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ